สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอินุไอรินนะครับ ในวันนี้นะครับผมผมจะทำตัวละครเลเวล ใน ไอ ดี ผมเนี่ยถึงเลเวลหนึ่งร้อยห้านะ เพราะมันก็จะปลดล็อกด่านฝึกฝนใหม่นะครับผมอ่าเดี๋ยวเรามาซื้อ พลังงานก่อนเลยนะครับอ่าซื้อไปเลยครับซื้อกดรัวๆไปเลยนะครับ โอเคครับผมจะซื้อถึงหนึ่งร้อยห้าสิบก็พอนะ โอเคแล้วที่เหลือผมจะซื้อเจ้าป่องม่วงกับเงินเอานะครับ โอเคครับซื้อเรียบร้อยแล้วนะครับผมจากนั้นนะครับผมมาที่ตรงนี้นะเนื่องจากวันจันทร์มันก็จะรีเซ็ตเจ้ากล่องตรงนี้นะครับผมโอเคครับซื้อไปเลยครับ เรียบร้อยแล้วนะ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาสำรวจผ่านด่านเพื่ออัพ เลเวลก่อนนะครับผมกดไปนะครับผม เรียบร้อยครับกดอีก กดต่อไป โอเคครับ อ่าเราก็กดรับตรงอันนี้โอเคครับผมอ่าเลเวลหนึ่งร้อยห้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ อ่าดูเหมือนว่าด่าน สำหรับเนื้อเรื่องซีซั่นสองนะครับผมผมว่ายังไม่เข้ามานะต้องรอเจ้าตัวเกมมันอัปเดตขึ้นมาก่อนนะครับถึงจะมี เนื้อเรื่องของเจ้าคิงขึ้นมานะครับผมโอเคครับเดี๋ยวผมมาถึงด่านนี้นะครับด่านที่ยี่สิบสองนะเป็นเอออะไรเนี่ย อ่าเป็นคลังสินค้านะครับผมเออเนี่ย โอเคครับบอสเป็นเจ้ากาโร่นะ โอเคครับเรามาสู้กับตัวแรกนะครับผมเป็นเจ้าปาชิโน่นะครับผมก็ใช้คอ เซตหลักของผมนะครับผมก็ใช้เจ้าทีมนี้เลยนะครับผม ทีม basic ของเรานะ โอเคผมจะเพิ่มเจ้านกฟีนิกซ์มาแทนเจ้าด้วงนะครับผม โอเคครับไปเจอกับปาชิโน่กัน ก็ด่านแรกๆก็ง่ายๆครับผมมันก็ไม่ได้ยากอะไรนะครับผมผ่านชิวๆไว้ผมก็จะให้เจ้านกนกฟีนิกซ์เนี่ยยังไม่ใช้ ulti ในรอบแรกนะให้มันไปใช้ ulti ในรอบที่สองแทนนะครับตามด้วยหมัดโกเฮสึนะครับผม combo นรกนะแทงท็อปไถกาโร่ปล่อยหมัดแล้วก็ตามด้วยหมัดโกเฮสึนะครับผม โอเคครับสวนไปสับไปโดนโจรฟาดมาครับผมปาชิโน่ยิงมาครับ ต่อมาก็ให้เจ้าแทงท็อปไถไปนะครับผมแล้วผมก็เปิด ulti ของเจ้าฟีนิกซ์ให้มันใช้ ulti ไปนะครับ ปาชิโน่ก็เรียกว่าได้ตายไปเรียบร้อยแล้วครับผมเป็นมาเฟียย่างไปแล้วนะตามด้วยไซตามะมาชกนะครับผมโอเคครับผมก็ผ่านด่านแรกไปที่เรียบร้อยแล้วนะ ต่อไปนะครับผมเป็นด็อกเตอร์จีนัสนะครับผม ด็อกเตอร์จีนัสมาพร้อมกับ ลูกน้องโคลนของเขานะครับผมโอเคครับต่อก็ไถไปเหมือนเดิมนะครับผมตามด้วยนกฟีนิกซ์ตีธรรมดาไปนะครับผมแล้วกาโร่ปล่อยหมัดไปนะครับตุบตับตุบตับตุบตับเรียบร้อยครับผมตามด้วยโกเฮสึ ulti ไปครับผม ที่เหลือก็เหมือนเดิมครับผมอ่าก็ใช้ combo เดิมนะ ก็สับไปเหมือนเดิมครับ กาโร่ก็สับไป โอเคครับเริ่มหล่อเลยนะ นี่สับไป แทงคอปก็ไถเหมือนเดิมครับ ตามด้วยเพลิงฟีนิกซ์นะครับผม เปี้ยงปั๊บปั๊บปั๊บสามล้านนะครับเหลือตัวเดียวก็ปล่อยหมัดจากกาโร่ไปครับตุ้มโอเคก็ผ่านด่านแรกมาที่เรียบร้อยแล้วนะ ด่านแรกที่ไหนด่านที่สองสิอ่าพูดผิดนะครับขออภัยด้วยต่อไปก็เป็นเจ้าโซนิกนะครับผมเป็นบอสตัวที่สามนะ คือเหมือนมันจะเป็นแก๊งคุมโทนนะเป็นคุมโทนสีดำกันนะครับ กับกาโร่ก็ปล่อยหมัดไปนะครับผมตามด้วยหมัดโกเฮสึนะครับ ซูเปอร์ดาชายไปโชกธรรมดาพอนะครับซอมบี้แมนก็ยิงปกติไป ตีสวนกลับมานะครับผม อ่าโดนตี ใส่เจ้าซอมบี้แมนนะครับแต่ก็ไม่ได้เป็นผลอะไรนะครับกาโร่ก็สวนสับอย่างเดียวเลยนะ โอเคครับแล้วก็ไผ่ตรงล่างไปนะครับผม แฮมเมอร์เฮดก็ตายไปเรียบร้อยนะครับตามด้วยอันติหงลูกไฟนะครับผมหายไปเรียบร้อยแล้วก็ปล่อยหมัดจากกาโร่ครับ ดูซิว่าเจ้าโกเฮสึผมจะปิดเกมได้หรือเปล่านะครับ โอเคครับโกเฮสึก็ปิดเกมไปที่เรียบร้อยนะครับผมสำหรับด่านที่สามนะครับผมเจ้าตัวโซนิกนะ โอเคครับก็กดรับของไปนะครับผม อ่า ต่อไปเจ้าฟูเฮเกานะครับผม ก็เหมือนเดิมครับ กาโร่ก็เปิดอันติไปปุบปับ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  ตามด้วยหมัดโกเฮสึ ซูเปอร์ดาชายชกไปตามปกตินะครับผมก็ฮิวมาอีกแล้วนะก็สับไปครับผม กาโร่ก็สับขึ้นไปครับยิงมาเป้งเป้งเป้ง กาโร่ก็สับไปนะครับผมผู้เฮเกาไปคุยกับร่างม่วงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม แต่แข้งท็อปก็ไถด็อกเตอร์จีนัสไปนะแล้วก็ตามด้วยหงลูกไฟ ยังไม่ตายนะตามด้วยกาโร่ปล่อยหมัดครับ ยังไม่ตายครับ ไซตามะมาชกโอเคจบครับผม One punch man จริงๆโอเคครับผม อ่ะกดรับกล่องสีเขียวนะครับ โอเคเอาต่อไปเจ้าโซนิกนะ โซนิกอีกแล้วเหรอ แต่รอบนี้โซนิกจะมาแก้แค้นนะครับผม ก็ combo เดิมนะครับ ตุบตับตุบตับตุบตับ อ่า ทำให้มัดโคเฮสึ ครับโซนิกก็ไปนอนคุยกับรากมะม่วงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ กระโดดสับไปนะครับผมแฮมเมอร์เฮดก็ไปคุยกับรากมะม่วงเหมือนกันครับ ก็ตีสวนผู้เฮเกาไปนะ แต่เขาผมไถไปครับผมผู้เฮเกาก็ไปคุยกับรากมะม่วงเรียบร้อยแล้วก็ตามด้วยหงลูกไฟครับ ไถดรจีนัทไม่เป็นไรนะครับผม แล้วตามด้วยปล่อยหมัดจากกาโร่นะติดสาหัสไปนะครับ แล้วก็ไซตามะก็มาเก็บดรจีนัทเหมือนเดิม โอเค ครับต่อไปก็เป็นเจ้าเมทัลแบ็กนะครับผม ผมก็ติ๊กให้ตีตรงกลางไว้ก่อนนะครับ ตีธรรมดาคอมโบเดิม เจ้าโลกไปมา เจ้าเมทัลแบ็กค่อนข้างอึดพอสมควรเลยนะนี่ตีสวนมานะครับผมแต่ก็ไม่ได้ทะลุโล่ของแทงท็อปมาสเตอร์นะครับ ซุปเปอร์ดาชายไปชกปกติครับ ยิงกลับไป โดนสับจากกาโร่มาครับสับจากกาโร่นี่ไงของผ่าจากกาโร่นี่ <laughs> สาหัส สาหัสจากกาโร่นะครับผม สาหัสจากกาโร่อ้าวไม่ตีแล้วนะครับ แต่เขาผมก็ถ่ายไปนะครับผมจะแรงกว่าเดิมนะ หงลูกไฟ อึดพอสมควรนะครับ ไซตามะมาชกจบเกมนะครับแมทัลแบ็กก็โดนไซตามะจัดการไปนะ โอเคครับผมก็กดรับของก่อนนะครับผมเป็น ของที่อยู่ข้างทางนะโอเคครับมาเจอซอมบี้แมนนะครับผมซอมบี้แมนมากับเมทัลแบ็กซูเปอร์ดักชายจักรพรรดิเหล็กแล้วก็ตัวซอมบี้แมนอยู่ข้างหลังนะ ครับยิงคอมโบเดิมไปเหมือนเดิมครับผม เหมือนเดิมโอโจด้วยมัดครับ โอเคครับซอมบี้แมนยิงปกติครับติดไม่ย่อท้อจากซูเปอร์ดาร์คชายนะครับผม กาโร่ผมสับเจ้าเมทัลแบ็กไปนะครับตามด้วยซูเพกจาก ไอ้ซูเปอร์ดาร์คชายฝั่งเขานั่นก็กาโร่ก็สับไปอีกรอบนึงจักรพรรดิเด็กซ่านะครับผมเสกหัวไปที ซอมบี้แมนยิงมาก็โดนเขกไปนะครับผม ตามด้วยแทงคอผมไถตรงกลางนะครับผมซูเปอร์ดาร์คชายเขาน่าจะตายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะโอเคครับตายไปเรียบร้อยแล้วตามด้วยหงลูกไฟนะครับผม ซอมบี้แมนไปคุยกับร่างม่วงๆแล้วตามด้วยปล่อยมาจากกาโร่นะครับผมและจากนั้นโกเฮสึของผมก็คอยอ้าวโกเฮสึยังไม่บอกลงนะครับใส่ตมะแย่งซีนไปก่อนนะ <laughs> โอเคต่อไปเป็นเจ้าซิลเวอร์แฟงนะครับผมกดรับกล่องสีฟ้าไปก่อนนะครับผมอ่ะสู้กับซิลเวอร์แฟงมา ซิลเวอร์แฟงเข้ามากับ ลูกศิษย์ของเขานะครับผมชาลันโคแล้วก็เนกามูชิปะน่าจะชื่อเนกามูชินะครับผมแล้วก็เจ้าแทงท็อปมาทำไมไม่รู้นะครับผมมาอยู่แถวหน้านะครับ มาโกเฮสึ แทงคอปเขาไถมานะ กาโร่ผมสับทุกไอซิลเวอร์แฟงมานะครับ แต่เขาไถไปนะครับผมน่าจะตายแล้วแหละโอเคครับตายจริงๆด้วยครับซิลเวอร์แฟงทำให้หงลูกไฟจบเกมหรือเปล่า ยังไม่ตายนะครับผมสำหรับมิกามุจิกาโร่ปล่อยหมัดไปนะครับผมติดสาหัสตายไปที่เรียบร้อยแล้วนะ โอเคครับผ่านด่านนี้เรียบร้อยเจอกับแฟดประกายแสงต่อนะครับผม อ่า รอบนี้เขาเอา มาด้วยนะครับผมโอเคครับผมจะเก็บเจ้าแฟดประกายแสงไว้ก่อนนะครับ ตีปกติไป กาโร่ปล่อยหมัดนะครับผม ตามด้วยอันติเมตครับ โอ้ย จะตายแล้วนะครับผม สับไปนะครับผม กาโร่นักแกะ ฝ่ามือ แกะฝ่ามือครับ เรียบร้อยครับติดสาหัสสามตัวแล้วนะ สี่ตัวแล้ว อ่ะแฮงค์ฮอปผมก็ไถเจ้าแฝดไปนะ ยังไม่ตายนะแฝดอืดมาก โดยของลูกไฟนะครับผมติดไปน้ำนี่ไงยังไม่ตายนะว่ากาโร่ปล่อยหมัดนะครับไม่ตายแล้วแหละ ตามด้วยหมัด อ่ายังครับผมหมัดไซตามะไปก่อนนะครับผมซับหมัดโอเฮสึ ยังไม่ตายนะแฮงค์ฮอปอืดมากนะครับ ซอมบี้แมนยิงปิดฉากไปนะ โอเคครับผมก็มาถึงด่านสุดท้ายแล้วนะครับผมมาเจอกับบอสกาโร่นะครับผม มามาเจอกันหน่อยกาโร่ ได้ข่าวว่านายอึดเก่งนะเหรอ นะครับผมอันนี้ก็เป็น combo อืมอันนี้มันเซต อึดแล้วก็สายไล่โจมตีนะครับผมมีทั้งพลังป้องกันที่ดีแล้วก็พลังโจมตีที่ยอดเยี่ยมนะครับผมสำหรับเซตทีมที่บอสฝั่งกาโร่นี้นะครับผมผมมองว่าแบบ มันครบเครื่องอะทั้งอึดมีโล่ด้วยแถมมี passive ทำให้แบบทั้งทีมถึกขึ้นจากซูเปอร์ดาร์คชายนะครับผมเวลาเราตีไป นะครับผมก็จะมีสวนกลับจากเจ้ากาโร่และก็เจ้าแฟดประกายแสงนะครับผม และตามด้วย อะไรนะพลังคอยสุดขี้โกงจากซอมบี้แมนนะครับผมที่ ที่มันฮิวได้นะครับผม โคตรโกงเลย combo ทีมนี้นะครับผมค่อนข้างน่ากลัวเลยนะถ้าเกิดเราเจอใน arena หรือว่า สู้กับเพื่อน นะครับผมหรือว่าศัตรูของเรานะ ค่อนข้างที่จะชนะยากพอสมควรนะครับผม ถือว่าเป็นการแบบทีมที่ดีมากเลยนะ โอเคครับ
普通のパンチ。
ชกไปนะ สะบั้นแค้น โดนสับมานะครับผม
みんなが俺の肉体を見ている。
ซุปเปอร์ดัชชัยซูเพกมาครับ
見ている。
กาโร่ผมสับไป
終わりだ。
กาโร่ปล่อยหมัดจากของเขาครับเป้าสองล้านนี่แรงไงวะ
くたばれ。
อึดจังวะ โหน่าจะไม่ผ่านด่านนี้นะครับผม โอเคครับเอาใหม่เอาใหม่ใหม่เราจัดทีมจนกว่าจะชนะนะ โดนสับกลับมานะครับ ให้ฟีนิกซ์ยิงไปก่อนเลย นี่ไงกาโร่สับเจ้าซูเปอร์ดัชชายไปนะครับผมตามด้วยหมัดโกเอสึนะ โลฟิวเวอร์แฟงทั้งทีมนะครับ โดนสับมานะครับ ค่อนข้างที่จะแรงพอสมควรครับ นี่ไงสับไป จากเจ้าเมทัลแบดไปนะครับผมกาโร่ผมสับคืนไปนะ แต่ประกายแสงจิ้มมาที่เจ้าน้องฟีนิกซ์นะครับโดนสวนไปจากกาโร่ผมนะครับผมกาโร่เขาสับมาที่เจ้าซูเปอร์ดาชายผมไปคุยกับล่างม่วงไปที่เรียบร้อยแล้วนะ นี่ครับเขาผมไถเจ้ากาโร่ตรงกลางไปเลยนะครับผมโดนสับคืนมานะครับผม ฟีนิกซ์ผมอันตีไปนะ โอเคครับผมเจ้าแฝดตายไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมกาโร่ผมปล่อยผ่านไปนะครับ สามล้านหกนะแต่ยังก็ไม่ตายสักตัวนะครับผมติดโล่เจ้าซีเวอร์แฟงนะครับผมจะชกเจ้าซีเวอร์แฟงไปนะทำให้หมัดโกงได้สื่อไปนะครับผม ครับเจ้ากระบองเหล็กนะครับผม กาโร่ตีสวนมาโดนกระบองเหล็กสวนไปอีกครับ ยังไม่ตายอึดจังวะ โอ้โห กาโร่เขาสวนมาครับ สามล้านหกนะ เพิ่มฟีนิกซ์ด้วยจะตายไหมเนี่ยมีกาโร่เนี่ย ยังไม่ตายนะครับผมติดไม่ย่อท้อเลือดขึ้นมานะครับผม โอ้ยอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวละอีกนิดเดียวโดนสวนมานะครับผม ทวิแมนสะบั้นแขนเลือด กาโร่เขาตีสวนกลับมานะ กาโร่เคาะเจ้าฟีนิกซ์ไปนะครับผมตามด้วยสะบั้นแขนจาก ฝั่งเขานะโอ้จบเลยยังไม่ผ่านอีกโอ้โห ผ่านยากผ่านเย็นนะวะ เดี๋ยวลองเปลี่ยนทีมดูนะครับ ผมจะลองเอาเจ้าด้วงมาใส่แทนนะครับผม ใส่เออจัดทีมลองจัดทีมประมาณนี้ดูนะ ดูว่าจะผ่านหรือเปล่านะครับ เอาจัดทีมประมาณนี้ดูมา ฟีนิกซ์ผมตีไปเหมือนเดิมครับผมกาโร่ปล่อยตีไปครับ อันนี้ผมเอาแฮงค์เขาออกนะครับผม เรื่องมาโกเฮซึ กาโร่เขาสวนมาตาม <laughs> โอ้โห โกเฮซึผมไปคุยกันแล้วมะม่วงเลยนะครับผม ว่าถ้า ดานอะไรวะ ตอนนี้ก็ไม่น่าจะชนะนะ <laughs> น่าจะปรับอีกรอบหนึ่งนะครับผม อะไรกันครับเนี่ย กาโร่ตีสวนไหมครับกาโร่เขาสับเจ้าด้วงผมไปนอนหุ้ยหน้าข้างเรียบร้อยแล้วโอ้โหแรงยังวะ เอิงฟีนิกซ์ ปุ้มปุ้มปุ้มกาโร่ยังไม่ตายนะครับ กาโร่ตีสวนไปนี่ไงตี แฝงตายไปที่เรียบร้อยแล้วนะ ซุปเปอร์ดาชายชกซุปเปอร์ดาชายครับผมโดนสวนกลับมา
普通のパンチ。
ไอเลยไซตามะไปชกเจ้าเมทัลแมนไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อ่าเหลือสองตัวแล้วมีโอกาสชนะแล้วนี่ไงโดนปล่อยหมัดมีโอกาสชนะเหรอ อุ้ยมีโอกาสอยู่มีป่าวะโอ้โหเขาตั้งแค้นกับซอมบี้แมนฝั่งเขานะครับผม เฮ้ยน่าลุ้นอยู่น่าจะมีว่าชนะมาเนี่ย เฮ้ยกาโร่มันตายแล้ว
みんなが俺の肉体を見ている。
นี่ไง ตายสักที นี่ด้านตายซะ นี่โอเคครับผม ชนะเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมโอเคครับสำหรับเจ้าบอสกาโร่ตัวนี้นะค่อนข้างที่จะอึดพอสมควรเลยนะครับผม แล้วก็มีการสวนที่รุนแรงตามด้วย passive ของเจ้าแฟลชประกายแสงนะครับผมที่ตีที่มันโดนสวน เออเขาเรียกว่าโดนไล่โจมตีแล้วมันจะมีเอฟเฟกต์ระเบิดนะครับผมก็ค่อนข้างที่จะที่จะรุนแรงพอสมควรนะครับโอเคครับก็มาสู้กับเจ้าแฟลชข้างนอกอีกรอบนะครับผม กาโร่ตีธรรมดาไปนะทำให้หมัดกูให้สุดนะครับ ยังไม่ได้ปรับทีมคืนนี่วะ แมนฟาดแผนไหมครับ ล่วงเข้าไปชกหน้าคืนนะครับผม กาโร่ก็สับไปนะครับ แฟดมากกาโร่ตีใส่เออ ทีนี้ก็เตรียมตัวตายได้เลยครับผม โอ้ไม่เรียบร้อยเลย จะตายแล้วจะตายแล้วต้องให้ไซตามะมาจัดการครับผม ไซตามะมาแล้ว
普通のパンチ。
นี่ไงอึดละ เป็นที่เรียบร้อยแล้วผมชนะเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนี่ครับกดรับของไปนะครับผมอ่า สำหรับเนื้อเรื่องในซีซั่นสองก็คงต้องรอให้ทางตัวเกมอัปเดตขึ้นมานะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอขอบคุณทุกๆคนและท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ ช่องผมด้วยนะครับ วันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับผมเจอกันคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ